เดี๋ยวเราจะมาบอกคนละรายการ
สวัสดีสวัสดีครับพวกผมปปวินนะวันนี้เราจะมาเล่นเล่นเกมกับ ถัดไปเรื่อยๆครับ กับแขกรับเชิญ
สวัสดีครับพบกับผม ที อาร์ ซี นะครับผม
ไป
สวัสดีครับอยู่กับผม
ชื่อชื่อเต็มด้วย
ทำไม ที อาร์ ซี โทรเลยคุง Channel ครับ
วันนี้อยู่กับผมจีจีเกมมิ่งนะฮะ
แล้ว แล้วก็อีกอีกสองคนนะครับ ไม่มีรายการนะครับ
ชื่อเขาไม่บอกเขาไม่ยอมบอกชื่อด้วย
ใช่เขาไม่ยอมบอกชื่อด้วยครับนี่นี่คือคนเกรียนในใน channel เรา
เรียนห้อง
ยาบ
ห้อง อ่ะเล่นเลย เอาเล่นดิไอ้กาก
แค่ เนี่ยครับชอบด่าครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนครับอย่าเพิ่งเริ่มครับ
แค่
ไม่ได้ด่า
โอนออกก่อนครับ
อะไรออกก่อนครับเพื่อใครจะได้เล่นก่อนครับ
ครับผม นอ
เล่นจะเราจะเล่นกันคนละ
ย
เปิดกล้องก่อนเปิดกล้องก่อนดูมือ
สองตานะครับ
เปิดกล้องดูมือ
ครับผม
เพื่อให้
เพื่อเป็น
โอ้
ความนะ
พยานเป็นพยาน
ย
เป็นพยาน
แคปเป็นพยานนะครับ
เป็นพยาธิครับมีญาติเยอะมาก
โอเค คนกินเนื้อนี่พยาธิเลยนะ
เฮ้ยเราให้เจ้าของโทรศัพท์เล่นก่อนนะ เสร็จที่เหลือเรามาจับกันดีกว่า
ไม่อะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
เจ้าของ
ไม่เอา
เอาตาม
โทรศัพท์
ตามกฎสิครับ
ไม่เอา
ตามกดก็ได้ตามกด
โอเค
ตามกฎครับ
นอ น
เดี๋ยวไปนะครับ
คนละสองตานะครับ
หนึ่งสอ
นอยออก
ง
เอาอันมือไหนมือไหนไม่เกี่ยวออกครับ
นอยออก
น้อยออก
คน
เฮ้ยสับมาเป่า
ยัง
ยิงอยู่
เออจบ
yes เฮ้ยเดี๋ยว
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง นี่
ดำดำดำ
เอาออกกัน
โอเคมาออก
ขาวขาว
โอ
ออกตาออกตา
เค
น้อยออกมาเดี๋ยวถือให้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมัน ครับผมน้อยออก
กินได้ครับ
น้อ
เฮ้ยเดี๋ยวปล่อยชูไม่ใช่เหรอ
ย ได้ชุบ
พี่มีสปิริตแรงกล้า
คนสุดท้าย
ไม่เป็นไรครับผมเป็นผู้อาวุโสมี sub เยอะที่สุดแล้ว
ผู้อาวุโสนะแล้ว
ขอปิดกล้องก่อนนะ
จะให้เห็นหน้าสิ
ทำไมต้องถ่ายหน้าด้วย
ไม่ใช่ มี sub เยอะสุดครับผม
เหรอครับ
มี sub เยอะสุดอะในกลุ่มนี้มีใคร
เมื่อกี้เห็นหน้าผมไหม
sub เยอะสุดอะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยฮะคนละสองรอบนะครับ
ไม่ฮะคนละหนึ่งครับ
โอ้โหควร เดี๋ยวผมจะโชว์ความกากให้ดูครับ
หนึ่ง
นี่สองตาครับ
แกะ
โอ้ผมลืมบอก
นี่ของใครครับ
ของคนนะไม่ใช่ของควายนั่นหน่อยครับ
จีจี
ไม่ใช่ละเกมมิ่งครับ ไม่ใช่ครับ
ตอนนี้จีจีไม่เล่นอยู่
เอางี้ดีกว่าเราจะมาตั้งชื่อสองคนนี้ดีกว่านามแฝงกับนามแฝงสองคนนี้ไม่ได้บอกชื่อกัน นะ
น้ำแฝง
เวทกับหวยปาก
บุคคลปริศนา
คุณก็เราจะมาไว้เล่นหน้ากาก
The Mask Singer ครับ
เฮ้ยแต่ทำไม
เวท
The Mask
ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนๆนะก็ก็จะเห็นว่า มีคนชื่อบุคคลปริศนาซ้ำ
โอ้
โอเคครับอันนี้คือบุคคลปริศนาคนที่สองครับคนมาใหม่
นั่นนั่น นั่นบุคคลปริศนาหมายเลขหนึ่งนี่บุคคลปริศนาหมายเลขสอง
ปริศนาหมายเลขสองคือคนใหม่ครับ
ส่วนคนเก่า
ดั้งเดิมครับ ปริศนาหมายเลขสามปริศนาหมายเลขหนึ่ง
ไม่ใช่ครับ
ถ้าเปลี่ยนเป็นปริศนาคนหมายเลข อยากไม่ได้
เฮ้ย
ทางมันเล่นไปเรื่อยๆ
ครับและตอนนี้ ที จี เกมมิ่งก็ได้
พี่เพจตรงยังไม่ได้พี่ตรงยังไม่ได้
สามสิบห้าแล้ว
พี่ตรงยังไม่ได้เล่น
อย่าบอก
ชื่อสิ
โอ้โห
พี่อินก็ยังไม่ได้เล่น
สองสิบเก้าครับ
จีจีเกมมิ่งได้
คนที่สองครับ
ครับคนที่สอง
สอง
สองตาไม่ใช่เหรอ
ครับ
ตาเดียวหรือเปล่า
เฮ้ย
ตาเดียว
จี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 เกมมิ่งได้สามเก้าครับผม
เดี๋ยวเท่าไหร่วะ
ต่อไปตาต่อไปตาบุคคลมาปริศนาหมายเลขหนึ่งครับผม
คนที่สามคนคนที่สองก็เป็นบุคคลปริศนา
คนลึกลับจะได้สาม
จะบอกไว้นะครับว่าเพลง
หมายเลขสาม
จะบอกไว้ครับว่าเพลงเกมนี้มันติดลิขสิทธิ์ครับผม
ไม่ติดครับ
เพลงนี้เพลงดีเจ
นั่นแหละครับดีเจเก็บลิขสิทธิ์ครับผม
เจนมยาดีเจนมยา
เอ้ยอย่ามาพูดตอนนี้เดี๋ยวเขาก็ว่าหรอก
ติดเลนนะครับติดเลน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อาจจะพูดถึงแปดปีแล้วก็ห้ามดูเลยนะแต่เรา
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว
เดี๋ยวนะ
เรา
เรายังไม่ถึงเลยอ่ะ
เราเพิ่ง
เฮ้ยอะไรบอกอายุ
เราเพิ่งสิบเอ็ดแต่ แต่เกมนี้มันเล่นได้ตั้งแต่หนึ่งขวบ
เดี๋ยวเอาจริง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอาวิธีเล่นคืออมอมใส่ปาก
ตั้งแต่หกขวบถึง
อมใส่ปากแล้วเอาเอาจมูกกดนะครับเพลงเก็บไปเล่นไม่ได้
ไม่ไม่หกขวบถึงถึงหนึ่งล้านขวบ
หกขวบขึ้นไป
ใช่
ร้อยก็เล่นได้
โคตรอิสระเลย
หนึ่งร้อยก็เล่นได้
แต่เรามันจะตายครับ
ใช่ What the fuck เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต่อไปบุคคลปริศนาหมายเลขสองครับ
โทษนะตาครับ
เฮ้ยเมง
ไปอย่าเรียกชื่อดิ
เฮ้ยไอแม
เพื่อเป็นการลงเดี๋ยวเดี๋ยว
ไออ้วน
ไอลายมือเละไอนิวสั้น
เนี่ย เนี่ยเห็นไหมทำไมเป็นหนึ่ง
ที่หนึ่งครับ
หนักกว่าเขาอีก
ใครมาเอามาเอางี้ดีกว่าคลิปนี้ใครได้หนึ่งร้อยกรัม
เค
อ่าไม่เอาแข่งกัน
ใครได้มากที่สุด
เจ้าของช่องครับ
ใช่ฮะ
ตายอะครับ
ชื่อจริงเขาชื่อเหม่งครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไร
นิวสั้นๆนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอก
วินเอี่ยมอรุณไทย
เฮ้ยคำว่าเหม่ง เออ
ใช่ฮะหนึ่งร้อยสองคือสถิติล่าสุดนะที่ผมทำ
คำว่าเหม่งมันเอาจริงได้ไง
คำว่าแจตินก็เอากิฟต์ได้เลยครับ
ไอแม่งตายจ้า
คนครับจัสตินบีเบอร์ครับไม่ต้อง
ไม่
ไอตาจ้าตาตรง
ไม่ใช่ครับ
ไอ้
ไม่ใช่แจตินบีเบอร์แต่เป็น
ตาคุณ ตาซีครับ
จัสตินอะไรครับ
จัสตินบิเวอร์
เล่นสองตาดีกว่า
แจตินบีเวอร์
โอเคครับมาเล่นกันต่อต่อไปตามผมครับ ที อาร์ ซี โทเรคุณชาแนลครับผม
อันนี้เล่นรอบเดียวก่อนนะ
สถิติเยอะสุดของโทเรลคุงคือหนึ่งนะครับ
อะ
แน่ใจ
ไม่ตัวได้ห้าสิบกว่า
กากผมได้ก็สิบเก้า
เมื่อกี้ผมบอกแล้วผมไม่ได้มอง
เก้าสิบเก้าโอเคมาเถอะโอเคพยานถ้าพยานอย่าอย่าแก้กดนะ
เฮ้ยนี่ทำอะไร
วิธีแรกก็คือกดนะครับผมกดลงแล้วก็ขึ้นนะครับผม
ตาย ได้หนึ่งได้หนึ่งเห็นไหมได้หนึ่งจริงๆ
ไอ้เนี่ยใช้
งั้นต่อไปตามผมนะครับสองรอบ
ไอเดี๋ยวไอ้นี่
ต่อไปนับไปสองรอบนะครับ
เดี๋ยวไปสองรอบ
แล้วเราจะเล่นกันสามรอบรอบที่สามเราจะสามารถเล่นได้สามรอบ ใช่ฮะเราเรา
โอ้ย นี่นะครับผมโชคกาก
อะไรพี่ปีน
พี่พีโชว์กากนะครับได้หนึ่ง
มาดูสิครับที่พูดที่พูดนักหนานี่ได้เท่าไหร่ครับผมมาดู โอ้ไม่เลยครับผมได้สอง
นี่แหละน้ำแข็ง
มันแหลกอะเกมมันแหลกอะเจ้าของโทรศัพท์คิดยังไงเนี่ยซื้อโทรศัพท์รุ่นอะไรเนี่ยมันแหลกจัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดนแบน โดนแบนอะไร
ติดตามช่องเทเรียวคุง
เทเลคุงคืออะไรไม่รู้จัก
เฮ้ยแล้วกูอ่ะได้ยินทำตาใคร
ได้เท่าไหร่ครับผม ตาบุคคลประจำปริศนาหมายเลขหนึ่งครับผม
ไม่นะบุคคลปริศนาหมายเลขสาม
บุคคลปริศนาหมายเลขหนึ่งลิปซิงครับ
โดนเกงใน รอบแรกอยู่
อ่ารอบแรกรอบแรกเข้าใจเข้าใจครับมาดูรอบที่สองครับ ของคนที่หนึ่ง
บ้านเธออย่าไปเป็นคนไม่มีใหม่
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะพูดว่าบุคคลปริศนาย่อเป็นบหนึ่งครับบหนึ่งบสอง
เนี่ยกะว่าจะแกล้งแล้วหน่อยเดี๋ยวไม่ทัน
ยิงกันหน่อย
ได้สอง
กูเพิ่งเริ่มเล่นตอนนี้ ตั้งแต่เล่นมานี่
เล่นมานี่เริ่มได้สองไอ้กาก
ตอนแรกตอนแรก ตอนแรกแรกไม่มีคำหยาบแล้วตอนนี้หลังจาก
<laughs> ตาย
ภาพแหลก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอะ
เราจะมาทำลาย
ผมก็เป็นนะ
สมาธิของบุคคลปริศนาคนหมายเลขที่
เกมนี้ไม่เกมหัวร้อนนะครับบอกไว้เลย เกมแนวหัวร้อน
อย่าดี
นี่ชื่อเกมอะไรครับ
เฮ้ยอย่าเรียกชื่อ
จะตีนแล้วจะเตะทำไมวะได้
เกมนี้ผมจะไม่พูดนะ
อย่าเรียก
จะแกล้งมึงบ้าง
ให้มันพูดเองครับ
แล้ว
เกมชื่ออะไรอ่ะ
ตอนจบเราจะมีการ
การที่การแจกทองสำหรับคุณเหม่งนะ
ไม่ใช่ฮะ
ใครเล่นได้เยอะที่สุดคนนั้นจะได้
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เขาจะแจกทองครับ
ไม่ใช่ฮะ
ใครเล่นได้เยอะที่สุดคนนั้นจะ
ผมจะลงคลิปแพ้โปเกมอนไอ้รีวิวโปเกมอนที่ที่เพิ่งได้มาใหม่
โอ้อะไรวะ ไม่มีใครดูหรอกนอกจากพวกเราอะที่ขายกันเองอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาจริงๆเนาะคนซับอะก็พวกเรา
เฮ้ยอย่าอย่าลืมดิมีมีคนอื่นอีกใครอ่ะ
ไม่ได้ซับเลย ด้วย
ไม่ไม่ใช่พี่อ้วยคนอื่นอีกสองคน
สนใจเอาสัก
ไม่รู้
สนใจเอาสักสามซับไหม
เฮ้ย
ผมเคยเอาสักสี่ซับ
ใครก็ได้มาแข่งหน่อยที่หัวร้อนเลยนะ
มาเนี่ย
เอานะเย็นอ่ะ
ทำไมพี่ดูกากขึ้นวะ
แต่ตอนแรกเก่งๆ
เย็นหมดแล้ว
ต่อไป
เล่นเล่นตาที่สองนี่ทำลายสถิติเลย แต่ตาต่อไปนี่ที่หนึ่งได้สอง
จนเหลือเกิน
ตอนแรก
จนเหลือเกิน
ผมบอกเลยไม่มีใครทำลายสถิติผมได้ตอนนี้
หรอยกเว้นเจ้าของเกมอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเจอพี่เม่ง
เจ้าของเกมทำได้
อันดับ
ในกลุ่มนี้นะในกลุ่มนี้ไม่ใช่คนอื่นนะ
ไม่ก็เกี่ยว
ได้
ตายโชคตา
สองตา
ต่อไปตาใครครับตาใคร
ตายนะครับตายนั่น
ตาผมใช่ไหม ตาตาทีอาซีครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวยังยังไม่ได้อีกรอบหนึ่งเลยครับ
อ๋อเหรอสองรอบเหรอครับโอเคของปวินนะครับผม
เอ๊ะตาอินอ่ะ
เรื่องครับ
บอกแน่นอนครับจังหวะนี้ไปนะไปนะไปไปเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้
โชคร้ายนะที่ผมเก็บไม่ได้
ตายแล้วเห็นไหมได้หนึ่งเอง
มานี่
เล่นอีกรอบเลย
จำไว้นะครับว่า
ผมเพิ่งได้แค่สิบสี่เอง
กระเป๋าเรา
ตาใครตาใครครับ
ตาเรา
ได้ข่าวก่อนหน้านี้
ตาทีอาซีครับผมตาทีอาซีอ่านไปได้สี่นาทีแล้วครับผม
ได้
ตกก่อนครับผมนี่ครับไปแล้วครับเด้งแล้วครับผมเด้งแล้วครับผมไปได้สองนะครับผมไปไปได้สามแล้วครับผมไปได้สี่แล้วครับผมนี่แหละ ไปได้ห้านะครับผม ไปได้หกแล้วนะครับผม ไปได้เจ็ดแล้วนะครับผม ไปได้แปดแล้วนะครับผมไปได้เก้าแล้วนะครับผมไปได้สิบแล้วนะครับผม ไปได้สิบเอ็ดแล้วนะครับผม ไปได้สิบสองแล้วครับผม ไปได้สิบสามแล้วครับผม ไปได้สิบสี่แล้วครับผมไปได้สิบห้าแล้วนะครับแล้วตุ๊กตายแล้วครับผม สองรอบใช่ไหมอีกรอบหนึ่ง
อ้วนด้วยครับลายมือเละด้วยครับ
ไม่มีสาระด้วย
สอบได้ด้วยครับ
เป็นคนไม่มีสาระ
ตาพี่ทีไม่ใช่เหรอ
โอเค ผม เปลี่ยนเปลี่ยนเกมนะไปนี่ดีกว่าเปลี่ยนชื่อ channel
เปลี่ยนชื่อนะเปลี่ยนทำไม
เปลี่ยนไปยังไงก็ไม่มีใครติดตาม
ยังคิดไม่ได้เลย
ครับผมคิดได้ด้วยโอเค
เฮ้ยพี่ป
สำหรับ part นี้สวัสดีครับแล้ว part หน้าจะเป็นอะไรคอยดู
เปลี่ยนจะปุ่ม เปลี่ยนจะเปลี่ยนจากปุ่มเปลี่ยนชื่อ